สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันอีกแล้วล่ะครับกับอีสานบ้านท่าเสา วันนี้ก็สิ พาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูใหม่ครับ เปลี่ยนเมนูแล้วครับ เคยกินแต่อาหารคาวๆหลายกับบัดทีนี้ก็สิมากินหวานๆแล้วครับมื้อนี้ พอดีได้ทุเรียนมาครับเนี่ย ราคาถูกอยู่ครับ ว่าสิมาเฮ็ด วุ้นทุเรียนกินครับมื้อนี้ คันซื้อเพิ่นก็บ่ ไหวแล้วครับแพง แพงแล้วก็บ่อิ่มอีกครับ นี่ครับผงวุ้นมามีมาแล้วครับเนี่ยได้แล้ว ครับ แล้วก็ใส่น้ำเลยครับ ใส่ไปเลยครับ เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งแล้วครับบ่ต้องสวยงามครับเอาหม้อให้นอกกินนี่ละเฮ็ด ง่ายๆครับ ใส่ไปเลยน้ำเฮานี่ครับนี่ นี่ก็มีสูตรอยู่เด้ครับเนี่ยน้ำ2 ลิตรครึ่งนี่แหละครับ ตามสูตรของเพิ่นครับอยู่ในผงวุ้นแล้วครับ ครับหลังจากน้ำเดือดแล้วก็ใส่ไปเลยครับ ทุเรียนเฮาครับผม ส่ำนี้ก็โอเคแล้วครับ3ร่อนครับ อีสานบ้านเสาก็สิเคี่ยวให้มัน แตกละลายแล้วครับเนี่ยบ่มีสูตรเด้อครับเนี่ย สูตรนี้ก็ตามใจแล้วครับแล้วแต่ผู้มักน้อยมักหลาย คันซื้อทุเรียนก็ โอ้ยบ่ไหวหรอกครับแพงเกินทุเรียนหน่วยก็ได้ หน่วยละพันกว่าพุ่นครับกินก็บ่อิ่ม เฮ็ดแบบนี้ครับได้หลายคัก เพิ่มปริมาณ กินได้หลายคนกินได้อิ่มกินได้โดนพร้อมครับเนี่ย เสียวในออกก่อนละครับเนี่ย ตามไปเลยครับ น้ำตาลทรายแดงเฮาครับ เครื่องโลครับ ตามสูตรเพิ่นครับเนี่ย แล้วแต่ผู้มัก หวานมักบ่หวานเด้อครับคัน แต่อีสานบ้านท่าเสาก็มักหวานๆล่ะครับเนี่ย <laughs> ก็สิเกินสูตรเพิ่นแน่ล่ะครับ คันบ่หวานก็บ่แซ่บโลดแล้ววุ้นนี่ครับ โอ้สีสัน คนไปเรื่อยๆล่ะครับเนี่ย <laughs> จนน้ำตาลเฮาละลายล่ะครับ หลายๆคนก็เฮ็ดเป็นอยู่เนาะครับเนาะ ก็จะว่าให้กันเด้อครับ ไผเฮ็ดเป็นเฮ็ดสวยงามครับ อีสานบ้านท่าเสาก็เฮ็ดครั้งแรกนี่แหละครับ ขออนุญาตซิมนะครับ ความหวานประทับใจบ่ เพิ่มอีกจักหน่อยนะครับ พอครับ นี่ก็สูตรไผสูตรมันล่ะครับ ความหวาน มักหวานมักบ่หวานหลาย โอ้ย กินได้หลายคนเถอะเด้ครับนี่ อิ่มพุ้นแล้วครับนี่ ฮะ โอ้ หวานหอมแซ่บครับนี่ ตามไปเลยครับ ข้าวโพดหวานครับ เพิ่มเข้าไปอีกครับ ธาตุอาหารเข้าไปอีก <laughs> นี่ก็เป็นข้าวโพดกระป๋องแล้วครับเนี่ย ก็ล้างทำความสะอาดค่ะ เพิ่นมีสอกมีสารผสมมาครับ เพิ่มสีสันเข้าไปอีกครับ เหลืองแซ่บพอได้ยำครับ นี่ก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันคือกันล่ะครับเนี่ย ไผมักใส่อันใดก็ใส่ไปล่ะครับ ตามใจ มักรสชาติใด มักกลิ่นใด สีใด คือว่าน้ำทรงเดือดแน่แล้วก็สิใส่ผงวุ้นแล้วครับเนี่ย ตามสูตรเพิ่นล่ะครับ ใส่ซองหนึ่งนี่แหละครับ แต่ว่าก็สิบ่ใส่เบิดดอกครับ พอได้ใส่กะทินำครับ เฮ็ดง่ายๆ ครับ ในใจก็อยากใส่ทีเดียวพุ้นแล้วครับนี่ <laughs> ย้านเป็นก้อนครับ อีสานบ้านเฒ่าก็เฮ็ดอยู่ดอกครับ เทื่อหนึ่ง แต่บ่สำเร็จครับ งวดนั้น <laughs> เฮ็ดยากขนาด คันผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นก็สิง่ายอยู่ล่ะว่าครับเนี่ย นี่ก็เป็นสูตรแก้มือใหม่ล่ะครับเนี่ย อยากกินบักทุเรียนครับ ว่าสิอดไปกินอยู่บ้านคือสิบ่คือดอกครับ <laughs> ก็เลยต้องไปซื้อมาเฮ็ดก่อนนะครับเนี่ย บ่ได้ดอกครับ ชุดก่อนนี่เฮ็ดใจฮ้อนโพดครับ ผงวุ้นก็เทลงทีเดียวเลย โอ้ย เป็นก้อนมาที่นี่ <laughs> ซั่วสิตีแตก นี่ก็คนเรื่อยๆแล้วครับเนี่ย ผงวุ้นก็สิแตกแล้วล่ะวะครับนี่เดี๋ยวบ่เห็น <laughs> มันละสีคือกันเบิดเนาะครับเนาะ ก็สิแตกแล้วครับคนโดนแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะได้ตักใส่ภาชนะแล้วล่ะครับบัดนี้ เฮ็ดง่ายๆครับ ภาชนะเฮาก็ใส่ถ้วยนี่แหละครับ บ่ต้องสวยหรูเลยครับ เขาขอให้ได้กินได้พอบ่ได้ซื้อเพิ่นกินครับ มันก็สิเหลือครับพิเศษพิเศษ ความไปเลยครับ ใส่กะทิไปแล้วก็ ใส่เกลือไปเลยครับนิดน้อยครับ บ่ต้องใส่หลายครับมันสิเค็ม เค็มน้อยๆมันๆนี่เนาะครับเนาะไว้ถ้าโรยหน้าพอได้กลิ่นหอมกะทิ หลังจากกะทิเดือดแล้วก็โรยลงไปเลยครับผงวุ้นเฮาครับ โอ้คือไปทอดหม้องเดียวเถอะเนาะบัดนี้เนาะ ยากแล้วครับเฮ็ดผู้เดียว <laughs> ไปเรื่อยๆครับ สักวันหนึ่งเฮาคงเก่งครับ ครับ หลังจากกะทิเฮา เขียวแล้วกับใส่ผงวุ้น พอประมาณนี้แหละครับ ก็สิมาโรยหน้าแล้วครับบัดทีนี้นี่เต่งตึงแล้วครับ บ่ไหลแล้วครับแข็งตัวแล้ว โรยเลยครับ แซ่บๆมันๆครับนี่ โอ้ลมมาอีกแล้ว ละนิดละน้อยครับกะทิหน่อยโพด ทำง่ายๆครับไม่ต้องยุ่งยากครับ กระจายก่อนครับนี่กระจายกะทิก่อนครับ อ๋อ ครับผม นี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวแล้วก็จะเอาเข้าตู้เย็นแล้วครับบัดนี้เนี่ย กินเย็นๆหวานๆแซ่บๆหอมๆกินทุเรียนครับ ถึงสีบ่สวยงามสวยหรูคือเพิ่นก็ เพราะว่าได้กินได้พอแซ่บแล้วครับ เอาครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับ ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆเงินทองมีสุขภาพร่างกายพลานามัยที่แข็งแรง บุญรักษาสุผู้สุคนเด้อครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ